ธรรมะสวัสดีทุกท่านเนาะวันเย็นวันนี้นะก็ พาทุกท่านมาชมนะ รอบ อุโบสถนะชมรอบอุโบสถ นะชมรอบเพื่อมาดูเนาะอุโบสถวัดเสลานาก๊อกที่เห็น ในภาพ background นะ ถ่ายจากมุมสูงนะก็รู้สึกว่าสวยดี น่าดูน่าชมแต่ว่า ความจริงนั้นก็เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมเนาะ เกี่ยวกับอุโบสถวัดเสลานาก๊อก ที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสิบแปด นะห้าร้อยสิบแปด เสร็จเอาเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะก็ จะมี ลักษณะ เป็นอย่างไร อันนี้ก็คืออุโบสถ ของวัดเสลานาก๊อกนะทุกท่าน วัดเสลานาก๊อก ตำบลห้วยสำราญอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่ง สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ทำการวางศิลาฤกษ์เนาะ ก็มาเสร็จแล้วก็ฉลองมาเสร็จมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม ผ่านการผ่านเวลามานะก็ ทำให้สิ่งที่เป็นก่อสร้างวัสดุก่อสร้างก็ผุพังเสื่อมโทรม ตามกาลเวลานะไม่ว่าจะเป็นตัวโบสถ์นะญาติโยมก็ สีก็ซีดนะสีก็ซีด หลังคามุงกระเบื้องกระเบื้องก็ หลุดลงมาบ่อยๆนะหลังคากระเบื้องก็หลุดลงมาบ่อยๆ อันนี้ก็ มีต่างๆนะกระเบื้องนะโดยหลุดลงมา เรื่อยๆนะก็นี่สิ่งที่หลุดแล้วก็เมื่อกระเบื้องหลุดเป็นช่องโหว่ก็ เวลาฝนตกลงมาน้ำก็จะ ขังบนเพดาน เมื่อขังนานไปมันก็กัดกร่อนปูนก็ทำให้น้ำซึมลงมา สู่พื้นล่างภายในอุโบสถนะทุกท่าน อันนี้คือผลเสียของกระเบื้องที่หลุดมา ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะญาติโยม งั้นก็อันนี้คือ หลังคาอุโบสถนะที่ซูมให้ทุกท่านได้ดูนะก็ มีนกพิราบนะมีนกพิราบ เกาะอยู่ก็บางจุดนะบางจุดก็กระเบื้องก็หลุด จนทำให้ เป็นช่องนะเวลามีน้ำฝนลงมาน้ำก็จะ ซึมไหลลงสู่เพดาน ดาดฟ้าชั้นบนขังอยู่ด้านบนนะทุกท่าน นะก็เลยนี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าคิดเป็นธรรมะก็คือ อนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนสิ่งทั้งหลายไม่คงเที่ยง ยืนอยู่ได้นานไม่เกิดผุพัง แต่สิ่งที่จำเป็นก็คือ กระเบื้องมุงหลังคาแล้วก็หลุดลงมาเรื่อยๆพัง ทำให้น้ำฝน เข้าไปค้างอยู่บนดาดฟ้านะบนดาดฟ้า ภายในนะทุกท่านก็ทำให้ เป็นปัญหาที่จะต้องมาทำการ หาทุนทรัพย์ปัจจัย เพื่อที่จะทำการ บูรณะนะ มุงหลังคาอุโบสถนะมุงหลังคาอุโบสถต่อไปในส่วนนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้นะเพราะว่าเป็นวัดบ้านนอก
ก็เลย
วัดไม่การพัฒนาการหาทุนทรัพย์ปัจจัย แล้วก็แบบอาศัยแรงบุญแรงศรัทธาของชาวพุทธ แบบล้มลุกคลุกคลานนะมากน้อยไม่มากน้อยก็ต้องสร้าง ต้องพัฒนาให้การฝนอยู่ไม่ได้นะทุกท่าน เราต้องนะเชิญชวนทุกท่านที่มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบปัจจัยในเพื่อทำการ บูรณะอุโบสถวัดเสลานาก๊อกต่อไป
แล้วก็ส่วนที่เป็นหน้าหน้าโบสถ์ ตามรอระเบียงบันไดโบสถ์นะก็ สีก็
สิงห์นะสิงห์
ซีด
ที่ ต้นกิ่งไม้หักทับนะก็เสียไป ยังไม่ได้ซ่อมนะที่กำแพงแก้ว รอบโบสถ์อันนี้ด้าน อันนี้ก็ ส่วนหลังคาด้านทิศเหนือก็จะมี ต้นไทรนะต้นไทรงอกขึ้นมาด้วยต้นกำลังโตทีเดียว ต้นกำลังโตทีเดียวนะทุกท่าน นี่คือส่วนที่ซูมก็จะมาเป็นนี่คือต้นไทรที่ขึ้น บนหลังคาโบสถ์อย่างนี้ก็กระเบื้องหลุด ออกหลายชิ้น น้ำฝนไหลลงมาก็ขังอยู่บนดาดฟ้า ภายในนะบนดาดฟ้านะทุกท่าน
แล้วก็ทาสี
แล้วก็หลายจุดนะก็เจริญพรนะติดต่อได้ทางวัดเสลานาก๊อกติดต่อทาง Facebook นะก็คือ Facebook วัดเสลานาก๊อก อำเภอขุขันธ์หรือทาง ไอ จี Instagram นะก็คือวัดเสลานาก๊อก แล้วก็ทาง ช่อง YouTube นะก็ YouTube วัดเสลานาก๊อกภาษาอังกฤษคือวัดเสลานาก๊อก Temple นะ Temple ก็ติดต่อ นะเพื่อที่จะบริจาคนะจะเป็นมากน้อยเราก็สะสมทุนเพราะว่าเรามีความพยายามมาแล้วหลายสิบปี ในการที่จะหาทุนมาบูรณะยังไม่ได้ยังไม่มีเป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นอัน ก็ต้องพยายามต่อไปจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ นาก๊อกนะที่ สร้างมานานนะตั้งแต่สร้างเสร็จยังไม่ผ่านการ
บูรณะเลยตลอดระยะเวลาเกือบหกสิบปีก็ วัสดุอุปกรณ์กระเบื้องนะสีก็เสียไปตามกาลเวลากระเบื้องก็พังไปตามกาลตามเวลา รอการบูรณะรอการซ่อมแซมนั้นก็ท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญ มุงหลังคาอุโบสถวัดเสลานาก๊อกก็เจริญพรนะติดต่อได้ที่วัดเสลานาก๊อก นะกระเบื้อง หรือสีก็ได้นะแล้วแต่กำลังศรัทธาของญาติโยม ในส่วนนี้ก็คลิปนี้ก็นะให้ท่านได้ดูได้ชมเพียงแค่นี้นะก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่ออติดตามและ เป็นกำลังใจในการทำคลิป YouTube ของวัดเสลานาก๊อกต่อไปนะสำหรับนี้ก็เจริญพรแจ้งแค่นี้ก่อนนะทุกท่านขอเจริญพร